สวัสดีครับพบกับเครื่องผสมอาหาร TMR by ป๋านิตย์หัวใสใจดีครับ วันนี้เราจะมาดูขั้นตอนครับ การจัดส่งสินค้าของเรานะครับผม ทุกตัวครับเราจะส่งฟรีนะครับ แล้วก็จะมีทีมงานนะครับ อ่าเข้าไปติดตั้งให้นะครับ แล้วก็สอนการใช้งานทุกขั้นตอนเลยนะครับนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทีมงานช่างของเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มง่าย ๆ ก็คือเอาเครื่องลงให้ครับไปส่งครับ ประกอบเครื่องครับ แล้วก็ติดตั้ง แล้วก็สอนการใช้งานทุกขั้นตอนนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าทีมงานของเราจะเป็นยังไงครับ อันนี้เราปล่อยคลิปแบบไหลยาวๆเลยนะ จะได้เห็นการทำงานของทีมช่างเรานะครับ ว่าบริการลูกค้าเป็นยังไงบ้างนะครับไปรับชมกันเลยครับ ไป
เอาเลยพี่ลองเลยครับ อันนี้จะใช้เป็นรอบรอบเบานะพี่ ไอเนี่ยมันจะถอดออกได้อยู่ครับ คือใส่ไปตอนแรกเราใช้รูนี้ พอเราจะใส่อาหารข้นเราค่อยเอา ให้มันเสมอข้างใน อันนี้ก็ใส่ฟางได้เลยพี่ น้ำหมดลง อ่าพอใส่ก้อนหนึ่งแล้วพี่เอาน้ำลงก่อนครับ เปิดเปิดน้ำเบาๆพี่ไม่ต้องเปิดแรง ต้องใช้น้ำด้วยครับเพราะฟางมันแห้ง แต่ถ้าเป็นสายยะไอ้ฝักบัวมันจะบานหน่อย ปล่อยเอาแล้วสะบัดก็ได้พี่ไม่ต้องบีบก็ได้ สะบัดปลายๆเอาก็ได้ รอบตอนแรกเปิดให้เป็นรอบช้านะพี่ถ้าเป็นเร็วเลยอ่ะมันจะปั้นเป็นลูกบอลอยู่ข้างบนไม่ลง ใช่ครับ อันเนี้ยเราใส่ดักไว้มันจะอยู่ตรงเนี้ยมันจะค่อยๆพลิกลงไปข้างล่างถ้าไม่มีเลยมันวิ่งตามกันนะ ใช่ครับ อันนี้เดี๋ยวถ้าพอมันยุบหน่อยพี่ก็ใส่ครึ่งก้อนได้เลย หรือไม่เราเห็นมีช่องว่างอ่ะเราก็ใส่ได้เลยครับครึ่งก้อน เปียกๆได้พี่ได้เหมือนกันยังไงก็เจอน้ำอยู่ดี ให้เขาใส่ตรงช่องว่างอะพี่ เนี่ยข้อเสียของสายยางอะพี่ เห็นปะมันจะลงอย่างนี้ ฟางมันจะดูดน้ำไม่ทัน อันนี้ก้อนครึ่งใช่ไหม อันนี้เป็นฟางแถวนี้ไหมพี่
อันนี้ฟางจากจากไหนผมก็ไม่ใจแล้วเขาแบ่งมาให้ มันเหนียวอะ แข็งนะ
เหนียวเหนียวอยู่พี่ ส่วนต้นกล้วยเดี๋ยวสับแบ่งครึ่งต้นหน่อยพี่ มันยาวแล้วเดี๋ยวมันฟาด อ่าอย่างเงี้ยพอเราเห็นใบเกลียวปุ๊บเอาถ้ามีหญ้าก็ใส่หญ้าได้เลยพี่ตอนเนี้ยอันนี้ก็ใส่กล้วยได้เลยครับ
ได้ไง
น้ำพอก่อนก็ได้พี่ ครึ่งก็ได้ครับ ใส่ตรงช่องว่างอ่ะพี่ แทงแทงให้มันลงช่องว่างอ่ะ ระวังฟาดหน้าพี่
อย่างเงี้ยต้องรอให้มันปั่นไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ อันนี้ก็อยู่ที่พี่ว่าพี่จะเอาละเอียดเยอะละเอียดน้อย
ถ้าเอาให้ละเอียดหน่อยก็
ใช่ครับ
ซื้อไว้นานมากแล้ว
ฮะ
ซื้อไว้นานมากครับไม่ใช้สักที ใช้หลังไก่ด้วย
ถ้ามันเริ่มยุบอย่างเงี้ยพี่โรยกากน้ำตาลเลยก็ได้ครับ
ไม่ไงรสชาติตับตา ยกไหวเปล่าใส่เยอะเลย
มีขันไหมพี่ขันโรยๆหน่อยก็ได้
จานในนั้นนะจานในนั้นนะ มาโรยก็ได้มา
พี่เอางี้พี่ต้องค่อยๆนะ เอาหมดกระป๋องเลยพี่ เอาหมด
เยอะไปใช่ไหม
ฮะ
เยอะไปใช่ไหม
ผมว่ามันจะเยอะไปนะ
ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันแฉะมากมันจะไม่กินเอานะ
ตัวใหญ่ เดี๋ยวมีอาหารข้นใส่หน่อย
อาหารข้นใส่ตอนที่ว่าอย่าให้มันละเอียดมากนะพี่ถ้ามันละเอียดมากแล้วมันจะไม่คลุกกันมันจะไปเกาะข้างๆหมด ของผมแนะนำให้อยู่ประมาณคืบหนึ่งอะ
อันนี้ได้อย่าง
พี่พี่ว่าพอไหมอะแล้วแต่พี่นะผมว่าก็กำลังดีนะ
ประมาณนี้ก็น่าจะได้
พอเดี๋ยวพี่ใส่อาหารข้นแล้วพี่ปล่อยสักพักหนึ่งใช่ไหมอะ
อ่ะ
งั้นก็ใส่เลยก็ได้ครับ อันเนี้ยพอพี่จะใส่อาหารข้นพี่ปลดตัวนี้ ตอนแรกมันจะดักอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอะพี่พี่พี่ปลดเลยก็ได้ พี่เอาใส่ไว้หมุนไปแค่สองสามเกลียวก็พอพี่ไม่ต้องหมุนเยอะหรอก แต่พี่ลองขึ้นไปดูมันจะไม่ดักตรงนี้แล้วอันนี้มันจะคลุกง่ายกว่าเดิม อันนี้ก็โรยอาหารข้นได้เลยพี่ อ้าว ได้เลย
ไหนแบบมีกลิ่นนะ
พี่เอากากน้ำตาลโรยหน่อยก็ได้ครับ พอโรยอาหารข้นแล้วมันแห้ง เราดูแค่ว่าให้มันชื้นๆอ่ะพี่
พอได้ไหม หรือแห้งไป
พอก่อนก็ได้พี่ อันนี้ก็อยู่ที่พี่แล้วนะว่าพี่เอาละเอียดเยอะละเอียดน้อย
ครับแต่ก็ได้
อันนี้ก็ได้อยู่พี่ ผมลองจับเวลาอยู่อ่ะมัน สิบเอ็ดโมงครึ่งยี่สิบนาทีแล้ว
ยี่สิบนาทีก็ประมาณนี้ใช่ไหม
ก็สิบห้าถึงสามสิบนาทีพี่ไม่เกิน
แล้วแต่
แล้วแต่พี่ตอนเนี้ยถ้าพี่เอาละเอียดเยอะพี่ก็ปั่นนานหน่อย
แต่พูดถึงมันก็ได้แล้วนะ
ก็ได้อยู่ครับประมาณเนี้ย
หอมว่ะ หอมดิ
คราวนี้กินก็จะไม่เลือกแล้วกินหมด
ก็เปิดได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เปิดลงกับพื้นได้เลย
พี่จะเปิดลงกับพื้นเลยใช่ไหมล่ะ
ครับเปิดลง ค่อยหา ตักเอา
ได้ครับเปิดลงกับพื้นเลยก็ได้พี่ ผมแนะนำให้เอาเป็นดึงฝาออกเลยมันจะออกง่ายกว่า
ออกไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหลออกไหลออกไป
ต้องต้องช่วยเขี่ยหน่อยครับ
แต่ถ้ามันไม่ค่อยละเอียดมันก็จะออกยากหน่อย
ใช่ครับ แต่ถ้าละเอียดมากงัวมันก็ไม่ค่อยได้เคี้ยว อันนี้พี่ก็ลองดูกัน ถ้าไม่งั้นรอบหน้าพี่ก็ลองปั่นละเอียดดูว่างัวมันกินดีเปล่า
แต่อย่างนี้ไม่แค่แล้ว
แต่หอมนะพี่กินกินได้อยู่นะ
นี่ผมลองตักแล้วกินดูได้ไหม
ได้ได้ลองเลยพี่
หอมจ้ะ หอมว่ะ
ผมขอถ่ายตอนงัวกินหน่อยนะครับ
ก็เป็นการเสร็จนะครับผมกับการส่งสินค้านะครับตั้งแต่ส่งฟรีนะครับ ติดตั้งครับ แล้วก็สอนการใช้งานทุกขั้นตอนนะครับ วันนี้ก็คงต้องกราบลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ